สวัสดีครับ ผมนายไพบูลย์ พันธ์เมือง อ่าผู้เขียนหนังสือเรื่อง ครูไพบูลย์เป๋หลังค่อม ผู้ไม่ยอมจำนนต่อคำเย้ยหยัน ก็ดังปกหนังสือที่วางอยู่ข้างหน้านั่นแหละครับ ซึ่งบริษัทนานมีบุ๊คจัดการจัดตีพิมพ์เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แต่เป็นชีวิตในวัยเด็กที่ที่ผมอายุยังไม่ถึงยี่สิบ ทีนี้ต่อมาพอหนังสือนี้ขายไปสักระยะหนึ่งผมก็เขียนเล่มที่สอง เพื่อจะบอกว่าหลังจากนั้นผมได้ต่อสู้ชีวิตมาอย่างไรบ้าง เช่นว่าผมจากที่ไม่เคยเรียนมัธยมผมได้เรียนจนจบมศสามหรือม หกแล้วจากนั้นผมก็สอบวาดเขียนตีโท สุดท้ายผมก็ ฝ่าฟันมาจนไปสอบบรรจุเข้าเป็นครูได้ แต่ถ้าว่าตลอดเวลานั้นผมก็โดน สังคมกดขี่เหยียดหยามดูถูกต่างๆนานา แต่ก็เป็นพลังผลักดันจนกระทั่งผม ได้สามารถไปเรียนต่อระดับปริญญาตรีที่มสวประสานมิตร แล้วพอจบจากมสวประสานมิตรออกมาผมก็ใช้ชีวิตเป็นนักเขียนดังผลงานที่อยู่ข้างหน้าได้รับเหรียญตราเครื่องราชอะไรพวกนี้แหละครับ แล้วสุดท้ายผมก็ได้ตำแหน่งอาจารย์สามระดับแปด สวัสดีครับน้องๆหลานๆที่ติดตามสารคดีการต่อสู้ชีวิต ของครูไพบูลย์เป๋หลังค่อม จากตอนที่หนึ่งมาจนถึงตอนที่ยี่สิบห้า มีคนถามว่าทำไมไม่เล่าเรื่องผี จะได้มีคนติดตามฟังเยอะๆผมตอบว่า อยาก ให้รุ่นลูกรุ่นหลานบางคน ที่เกิดมามีร่างกายพิการ ได้มีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิต เพราะผมเองตลอดสามสิบห้าปี ที่รับราชการเป็นครู ขนาดว่าได้ตำแหน่งอาจารย์สามระดับแปดคนแรกๆในวงการครู ยังต้องลาออกจากราชการตอน ตอนนี้ผมอายุแปดสิบ ไม่มีใครมากดข่มให้ผมดีขึ้นหรือเลวลงได้อีก จึงอยากจะฝากเรื่องนี้ไว้เป็นข้อคิด และตอนนี้ขอตั้งชื่อว่า นักวาดรูปเร่ร่อน ตลาดตะกั่วป่าปีพศ สองพันห้า ร้อยแปด ยังไม่มีระบบน้ำประปา ทุกบ้านต้องมีบ่ออยู่ในบ้านหรือนอกบ้าน เป็นบ่อมีปลอกท่อปูนซีเมนต์ ที่ต้องใช้ถังหรือกระป๋องใบใหญ่ๆผูกเชือกหย่อนลงไป ตักน้ำขึ้นมาใช้ บ้านของปรารภเมื่อจะใช้น้ำอาบหรือซักเสื้อผ้า จึงต้องไปใช้ที่บ่อน้ำอันอยู่ใต้โคนต้นละไม และต้นมังคุดหน้าบ้านของครูสมบุญ เดินไปประมาณร้อยเมตร พื้นขอบปากบ่อเทพื้นปูนหนาไว้โดยรอบ กันน้ำไหลกลับลงบ่อ ระดับน้ำจากขอบบ่อประมาณ สองถึงสาม เมตร การเดินทางเข้าออกระหว่างกระท่อมของปรารภ มาสู่ตลาดต้องผ่านบ้านครูสมบูรณ์ และครูสมบุญ สองคนนี้ คนละคนนะครับ นอกนั้นการใช้บ่อน้ำเป็นที่อาบและซักเสื้อผ้า รวมทั้งน้ำดื่มน้ำใช้ต้องมาตักที่บ่อหน้าบ้านของคุณครูสมบุญ ตะกัวป่าไม่มีประปา ทุกบ้านใช้น้ำบ่อ ส่วนโรงแรมจะสูบน้ำขึ้นไปกักไว้ในถัง แล้วคนไปพักเปิดก๊อกใช้ แรกๆผมเข้าไปอยู่คนเดียวยังไม่สู้อะไร เพราะความที่ผมหลังค่อมขาพิการ เดินกระเพลก เวลาเดินผ่านไป ใครที่ไม่สนิทสนมกัน ผมจะเดินก้มหน้าก้มตาอย่างเจียมตัว ไม่กล้าสบตา ไม่ว่าหลานสาวคนสวย หลานชายคนหล่อ ของภรรยาครูสมบูรณ์ ที่มีผิวขาวใบหน้าสวยหล่อ แบบลูกจีนปนไทย แถมมีท่าทางเย่อหยิ่งไว้ตัว ไม่เคยมองหรือพูดจาปราศัยทักทายผมเลย ทั้งๆที่อยู่บ้านติดกันแม้แต่ครั้งเดียว แต่ผม ก็ไม่ได้รู้สึกเดือดร้อน เพราะพวกเขาไม่ได้มีความหมายหรือความสำคัญอันใดในชีวิตของผม จะว่าเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของที่ดินก็ไม่ใช่ เวลาจะไปอาบน้ำผมจะเดินเลียบเลียบมองมองมอง ให้แน่ใจก่อนว่าตอนนั้นฝ่ายเจ้าของบ้านรวมทั้งที่บ้านของครูสมบูรณ์ด้วยมีใครไปใช้บ่อน้ำ เพื่ออาบน้ำหรือซักเสื้อผ้า อยู่บ้าง ถ้าคนที่กำลังใช้เป็นผู้หญิง ผมจะไม่ไป แต่จะเลี่ยงไปใช้ตอนที่ว่างเช่นกลางคืนสองทุ่มถึงสามทุ่ม ก็มี ตั้งแต่มาอยู่ที่กระท่อมของปรารภ ผมจะไม่มองลูกสาวหรือหลานสาวของคนบ้านใกล้คนใด เพราะนอกจากความพิการผมยังไม่มีหัวนอนปลายเท้า ให้เขารู้จัก แต่ไอ้จิตไม่ได้คิดอย่างผม ไอ้จิตเหมือนหนุ่มๆทั่วไป ที่พอมองเห็นพอมองเห็นสาวหน้าตาสวย มันจะจ้องมองอย่างสนใจ ผมเห็นไอ้จิตมองคุณก้าม หลานสาวภรรยาของครูสมบูรณ์ แบบไม่เกรงใจ แล้วรู้สึกหวั่นหวั่น ไอ้จิตมีรูปร่างล่ำสันแข็งแรงสมบูรณ์ทุกส่วนสัตว์ ไม่มีปมด้อย ส่วนที่อาจจะยังด้อยอยู่ก็ คือไอ้จิตผิวคล้ำ รูปร่างไม่สูง ใบหน้าสี่เหลี่ยมและไม่หล่อ ทำให้หลายคนในบ้านครูสมบูรณ์ทำท่าไม่ชอบ และถ้าเขามีสิทธิ์ไล่ไปได้เขาคงไล่ไปแล้ว ทว่าการมาของไอ้จิต กลับเป็นประโยชน์อย่างใหญ่หลวงกับปรารภ คือ ช่วยกระตุ้นและฝึกให้ปรารภวาดรูปสีน้ำ เพื่อเตรียมสมัครสอบวาดเขียนตรีโทที่สนามสอบจังหวัดภูเก็ต ที่ผมเองก็ยังต้องไปสอบใหม่อีกสามชุดอีกหนึ่งชุดขอโทษหนึ่งชุด เพราะการสอบวาดเขียนโทชุดสุดท้าย ที่สนามสอบนครศรีธรรมราช ผมสอบตกซ้ำๆมาถึงสองครั้งสองปี ซึ่งผมเข้าใจว่าโดนกลั่นแกล้ง แต่ทั้งผมและวิจิตร ก็ไม่อาจจะอยู่บ้านของปรารภได้นาน เพราะว่าเงินในกระเป๋าขาดแคลน เราจึงปรึกษาหาวิธีหางาน โดยทำแบบเดียวกับช่างเขียนจีนปีนังคือใช้ยุทธวิธีเชิงรุก หอบกระเดียดภาพวาดตัวอย่างพาเดินไปตามบ้านให้เขาดูภาพแล้วถามว่า ในบ้านมีภาพถ่ายเก่าๆที่หลุดลอกแล้วบ้างไหมครับ เอามาเลยเราจะพาไปวาดไม้ใหม่ให้สดใสและสวยกว่าเดิม พอเขาสนใจดูภาพวาดตัวอย่าง ในกรอบและรูปถ่ายเล็กๆที่แปะติดอยู่กับรูป เราก็จะบอกเขาว่า ภาพขาวดำบนกระดาษลายหนังไก่นี่ทนทานมากนะครับ อยู่เป็นร้อยสองร้อยปีไม่ลอก แต่ไอ้ที่เขามารับไปวาดเป็นสีแบบปีนังนั่น ไม่ใช่ภาพวาดนะครับ แต่เป็นภาพถ่ายโปะสี แบบนั้นไม่ทนไม่ถึงห้าปีก็หลุดลอกแล้ว เราถือโอกาสชี้แจงความจริงและทำลายฝ่ายตรงข้ามไปด้วย ทำไงได้ล่ะครับการค้าใครชนะก็อยู่ได้ใครแพ้ก็จมธรณี เราถามปรารภว่า น่าจะไปที่ไหนดีวะ ถ้าได้ที่ที่พวกช่างปีนังไปไม่ถึง เราอาจจะได้ลูกค้าคุ้มค่าเดินและค่ารถประจำทาง ปรารภบอกว่า ผมก็รู้จักสถานที่ไม่มากอะ มาอยู่นานก็ไม่ค่อยได้ไปไหน งั้นลองไปแถวคึกคักบางม่วงบางสักและบางขยะดูสิ ไปรถสายไหนผมถาม รถสายบางม่วงบางสักนั่นแหละสายเดียวกันเขาเข้าไปส่งถึงที่ปรารภตอบ เพราะไม่ได้ไปกับเราด้วย วันนั้นเป็นวันเสาร์แต่ปรารภมีงานเขียนป้ายอยู่ที่บ้าน ผมกับไอ้จิตเลือกไปบางม่วง โดยเอารูปในกรอบของคุณครูประยูร ที่ให้มาติดโชว์ในร้าน ตอนยังไม่เลิกร้าน และผมยังไม่ได้เอาไปคืน มีรูปถ่ายเล็กๆเหน็บติดไว้ข้างกรอบให้คนดูเปรียบเทียบว่าเหมือนหรือไม่เหมือน ก่อนยอมมอบรูปถ่ายมาให้เราวาด เราขึ้นรถที่มีป้ายกระดานยาวๆติดข้างรถมีภาพวิวและตัวอักษรฝีมือของปรารภเขียนว่า ตะกั่วป่าบางม่วงบางสัก ที่หน้าโรงภาพยนตร์กันแก้ว คนขับรถเป็นกันเองกับเรามาก เป็นกันเองเหมือนมิตรญาติช่วยแนะนำว่า ถ้าจะไปหารูปวาด ผมว่าไปที่บางขยะสิครับ ที่นั่นช่างอื่นไม่ค่อยเข้าไปหรอก ถูกใจเราสองคนมากเลย คนตะกั่วป่าส่วนใหญ่มีนิสัยดีอย่างนี้แหละ เป็นกันเองคบง่ายไม่ไกลวางฟอร์มและไม่สวมหน้ากาก ไม่เหมือนกับคนเมืองนคร รถสองแถวจึงพาเราไปทางตลาดย่านยาวเข้าไปหาคนโดยสารส่งคนโดยสารในตลาดย่านยาวแล้วก็ขับต่อไปบางม่วง ผ่านโรงพยาบาลตะกั่วป่า มีคนขึ้นลงหน้าโรงพยาบาล ค่าโดยสารถ้าจ่ายเป็นช่วงช่วง ช่วงละสองบาทถึงสี่บาท เราเองรถเข้าไปส่งในชุมชนบางขยะเสียค่ารถคนละหกบาท ผมกับไอ้จิตเดินไปด้วยกันผมพบว่าไอ้จิตโปรโมทโฆษณาสินค้าไม่เป็นเอาเสียเลย มันพูดได้แต่คำว่า วาดรูปสีถ่านไหมครับค่าวาดนิ้วละสิบบาทอย่างรูปนี้สิบสี่นิ้วร้อยสี่สิบบาทค่ากรอบอีกยี่สิบรวมเป็นร้อยหกสิบบาท แล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรอีก ถ้าเขาสันหน้าเราก็เดินต่อ ถ้าเขาสนใจเราก็ได้คุยกันนาน และผมจะบอกเขาว่า ต้องจ่ายมัดจำครึ่งหนึ่งนะครับแล้ววาดเสร็จประมาณเจ็ดวันเอาเป็นว่าวันที่เอ่อผมนับนิ้วและกะวันตามปฏิทินก่อนบอกว่าวันเสาร์หน้าผมจะพารูปมาส่งนะครับ มีบ้านหลังหนึ่งตัดสินใจวาดภาพกับเราทันที เขาให้วาดพ่อแก่แม่แก่อย่างละรูป รวมสองรูป ให้เงินมัดจำมาหนึ่งร้อยบาท ความจนพลันหนีหายไปจากเราทันที เที่ยวนั้นเราได้ภาพถ่ายมาสามรูป ผมมานั่งวาดรูปละหนึ่งวันวาดเฉพาะแต่ใบหน้า ลำตัวเสื้อผ้าและจากหลังให้ไอจิตวาดต่อ วาดเสร็จ รูปละภายในหนึ่งวันครึ่ง หลังจากใส่กรอบเสร็จเสาร์ต่อมาก็พาไปส่ง ตอนไปส่งปรารภขอไปเที่ยวด้วย รูปที่ไปส่งเจ้าของพอใจไม่ติติงส่วนใด จ่ายเงินค่ารูปมาให้อีกสามร้อยแปดสิบบาท ขากลับออกมาจากบางขยะเราเดินมาหยุดที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าโรงเรียนบ้านบางม่วงในตอนสิบเอ็ดโมง หิวกันพอดี จึงเดินเข้าร้านก๋วยเตี๋ยว ในร้านมีครูเพื่อนของปรารภซึ่งผมคุ้นหน้า นั่งอยู่ในร้าน ทักทายปรารภและผมรวมไปถึงไอ้จิต เขาเชิญเรากินก๋วยเตี๋ยวผมตอบไปว่า เชิญคุณครูตามสบายเถอะนะครับ หมายความว่าเราปฏิเสธไม่ไปร่วมโต๊ะ และเราสามคนเลือกนั่งที่โต๊ะว่างตัวหนึ่ง พอกินก๋วยเตี๋ยวกันเสร็จครูคนนั้นควักธนบัตรใบละสิบบาท กับเหรียญบาทอีกสองเหรียญจ่าย เพราะช่วงนั้นอยู่ช่วงปลายปลายเดือน ท่านจะจ่ายแทนเรา ผมรีบร้องห้ามว่าอย่าครับให้ผมเลี้ยงคุณครูบ้างดีกว่า ที่พูดอย่างนี้เพราะว่า ท่านเคยเลี้ยงกาแฟผมกับปรารภมาครั้งหนึ่งแล้ว ที่ร้านเจ๊กฮอตะกัวป่า และผมควักธนบัตรใบละร้อยบาทออกมาจ่ายแทน พลางนึกกระยิมอยู่ในใจว่า อาชีพของเราดีอย่างนี้คือไม่มีต้นเดือนและปลายเดือน <coughs> ถ้าว่าการออกเดินสายแบบนี้บางทีก็ไม่คุ้มค่าเดินทาง เช่นครั้งที่เรานั่งรถและเดินทาง ไปหางานวาดรูปที่บ้านคึกคัก บางสักและบางเนียง ผมกับไอ้จิตต่างกลับมาเหนื่อยเปล่า ผมจึงเปลี่ยนแผนว่า ลองไปหารูปวาดกันแถวแถวภูเก็ตดีกว่าไหม ไอ้จิตไม่เคยไปไม่เคยไปเห็นภูเก็ต มันจึงอยากจะเห็น แต่ถ้าจะถามว่า <coughs> ตอนนี้ ผมไปที่ไหนไอ้จิตต้องไปด้วย เพราะถ้าผมมีงานมันจึงจะมีงาน การวาดรูปแต่ละรูป ถ้าเป็นรูปเหมือนไอ้จิตไม่ถนัด แต่ถ้าผมวาดใบหน้าทรงผมเสร็จแล้วให้มันวาดต่อมันจะวาดได้ ดังนั้นเราจึงเตรียมตัวเข้าเกาะภูเก็ตกัน คิวรถสองแถวตะกั่วป่าภูเก็ตอยู่มุมถนนมนตรีสอง เดินออกทางด้านข้างของสวนคุณยายดวงแขเจ้าของรถชื่อโกหลิม เป็นรถที่เน้นหนักไปทางการบรรทุกสิ่งของกล่องลัง มีที่นั่งอยู่แถวหน้าหน้าวางเก้าอี้หุ้มเบาะสีแดงอยู่หลังคนขับ ประมาณสี่แถว เราเลือกไปขึ้นรถคันนี้เพราะได้นั่งช่วงหน้าสองที่ติดคนขับ สภาพรถเป็นรถบรรทุกใหญ่ดัดแปลงต่อตัวถัง ต่อตัวถังไม้ใส่หลังคาหลังคามีราวเหล็กบรรทุกของ บนหลังคาได้มาก นอกจากจะบรรทุกในตัวรถส่วนคนโดยสารพอใส่ข้าวของเต็มแล้ว ต้องมาขึ้นรถทางด้านซ้ายของคนขับ รถคันนี้ออกจากตะกั่วป่าเวลาเช้าหกนาฬิกา ไปถึงภูเก็ตประมาณสิบเอ็ดโมง ขากลับออกจากภูเก็ตกลับตะกั่วป่าประมาณบ่ายสองโมง เพราะถนนยังไม่ได้ลาดยางกว้างใหญ่ เหมือนอย่างเช่นปัจจุบัน รถไปรถกลับภูเก็ตจึงมีแค่วันละสองเที่ยว เที่ยวไปและเที่ยวกลับ ซึ่งมีรถหลายคันแต่ขนาดของรถเล็กกว่ารถโกหลิม ก่อนขึ้นเกาะภูเก็ตรถทุกคันต้องไปจอดลงรอ รอลงแพขนานยนต์ที่บ้านท่านุ่น และไปขึ้นกวางภูเก็ตที่บ้านท่าจัดใจ แพขนานยนต์จะพารถจากทั้งสองฝั่งสลับกันมาจอดให้รถขึ้นและรถลง ที่ฝั่งท่านุ่น มีผู้รับเหมาบริษัทของชาวต่างชาติพยายามถมดินหินและทรายออกไปหวังจะให้แผ่นดินสองฝั่งเชื่อมต่อกัน คือพังงากับภูเก็ตแต่ทำไม่สำเร็จขาดทุนและเสียหายไปหลายล้านบาท ทิ้งแต่ร่องรอยไว้ให้เห็น ที่บนเกาะภูเก็ตเที่ยวนี้ผมกะจะไปหาเพื่อนรุ่นพี่ชาวนครศรีธรรมราช ที่เคยรักชอบคบหากัน เคยให้กำลังใจกันมาตลอดแกชื่อพี่ชายสมจินดา เป็นลูกชายของป้าหนอมคนที่สนับสนุนชี้แนะให้ผมบวชเณร เพื่อเรียนนักธรรมนั่นเอง พี่ชายมาทำงานกรีดยางอยู่สวนของบริษัทหัวหองที่บ้านป่าครอก ผมเคยมาหาพี่ชายครั้งหนึ่งตอนยังบวชพระแต่คราวนี้ผมมาในสภาพเด็กหนุ่มขาพิการ เราลงรถที่อนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรแล้วเดินไปทางบ้านป่าครอกประมาณหนึ่งกิโลเมตรเศษๆ จะมีร้านกาแฟร้านหนึ่งตั้งอยู่ พี่ชายกับพี่พรภรรยาของพี่ชายดีกับเรามาก ให้การต้อนรับอย่างดีพี่ชายเลิกเป็นลูกจ้างกรีดยางสวนวัวหอง มาเช่าบ้าน ที่มีคนปลูกไว้แล้วไม่อยู่ ทำเป็นร้านกาแฟกิจการดีกว่าเป็นลูกจ้างกรีดยางเพราะคนภูเก็ตกินกาแฟกับขนมจังหรือข้าวเหนียวหน้ามะพร้าวเป็นอาหารเช้า และยังกินเที่ยงกินบ่ายกินค่ำกินไปทั้งวันทำให้พี่ชายมีรายได้ดี เช้าวันแรกผมกับไอ้จิตนั่งรถสองแถวจากป่าครอกเข้าเมืองภูเก็ต เราสองคนตัดสินใจไปเดินเดินกระเดียดรูปวาดหางานวาดรูป ที่อำเภอกระทู้ เราเข้าไปเสนองานยังทุกๆบ้านที่อยู่ริมถนน เดินกันจนเหงื่อตกง่ามก้นขาปวดเมื่อยแทบเดินไม่ไหว จึงขึ้นรถกลับมาบ้านป่าครอก วันต่อมาผมเปลี่ยนยุทธวิธีใหม่ผมกับไอ้จิตยึดเอาเพิงขายขนมจีนหน้าร้านกาแฟของพี่ชาย เป็นที่นั่งวาดรูปเพื่อโปรโมทสินค้า กะว่าใครผ่านมา คงจะสนใจเข้าสักคน ภาพแรกผมยังไม่รู้จะวาดใครจึงนึกถึงใบหน้าของพยอมสาวแม่ค้าซาริม ลูกน้องโกวัดที่ผมเคยนึกชอบ ทำให้บ่ายวันเดียวกันได้งานวาดรูปมาสามสี่รูปแสดงว่าพยอมให้ลาภ คนแรกเป็นเจ้าของสวนยางในภูเก็ต ที่มาสวนยางมากินกาแฟแล้วพบเราเข้า คนที่สองเป็นพ่อค้าขายปลาชื่อไกรสอน เที่ยววิ่งขายปลาสดแช่น้ำแข็งตามบ้านที่อยู่ในตรอกซอยด้วยรถจักรยานยนต์ บ้านของเขาอยู่ที่สี่แยกท่าเรือใกล้ๆอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร รูปที่สามและสี่ชายคนขายปลาหรือโกศร เป็นคนไปโฆษณาและหารูปถ่ายมาให้เรา ขณะที่เขาขายปลาไปด้วยโดยไม่หวังค่านายหน้า ทำให้ผมได้เงินมาใส่กระเป๋าห้าหกร้อยบาทและแบ่งให้ไอจิตสองร้อย ผมนำเงินที่ได้ไปซื้อรองเท้าหนังแบบคัตจูมาใส่เพราะรองเท้าหนังคู่เก่าพังยับและผมใส่แต่รองเท้าแตะฟองน้ำคู่ละสิบบาทมานานแล้ว กับซื้อเสื้อยืดสีเทาๆที่กำลังเป็นที่นิยมกันในสมัยนั้นอีกหนึ่งตัวหวังจะเสริมบุคลิกให้ดูดียกระดับจากความเป็นช่างเขียนกระจอก ขึ้นมา เป็นคนมีระดับขึ้นมาบ้าง กระทั่งวันหนึ่งมีหมอขายยาเร่ถีบรถจักรยานคันใหญ่มีลังยาเป็นขวดขวดมัดติดท้ายรถ ถีบมาหยุดขายยาและมาหยุดดูผมซึ่งกำลังวาดรูปอยู่ที่เพิงขายขนมจีน ที่อยู่ห่างจากร้านของพี่จ้ายประมาณสี่สิบเมตร เขาคงขายยาได้ไม่ดีหรือไม่ก็คงอยากหารายได้เพิ่ม จึงเอ่ยถามผมว่า คุณวาดรูปวันหนึ่งหนึ่งสักห้ารูปวาดทันไหม ผมถามว่าอะไรกันคุณ จะวาดได้ยังไง ภาพวาดไม่ใช่ภาพถ่าย แค่ให้เสร็จวันละรูปนี่ผมก็แทบจะแย่แล้ว ผมเป็นคนนะไม่ใช่เครื่องจักรอ้าว วันละรูปคุณวาดเสร็จไหมเขาถามต่อ วันละรูปได้ผมวาดได้ผมตอบและมองไปทางไอ้จิต แล้วคุณคิดรูปละเท่าไหร่เขาถามอีก ร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบสองร้อยแล้วแต่ขนาดภาพผมตอบ ไปวาดรูปที่ท้ายเหมืองกันไหม ผมจะช่วยหารูปวาดมาให้คุณวาดรับรองเดือนหนึ่งมีเป็นร้อยร้อยรูปมาให้วาด เขาพูดผมฟังและตกใจ อะไรกันเป็นไปได้ถึงขนาดนั้นหรือ ผมไม่เชื่อแต่เขาพูดย้ำอีกว่าที่ท้ายเหมืองที่ผมไปขายยามีชาวบ้านสนใจรูปวาดมากถ้าคุณไปกับผมคุณรวยไม่รู้เรื่อง แล้วจะให้เราไปพักที่ไหนครับ ผมมีบ้านเพื่อนหลังใหญ่ให้อยู่เป็นที่ที่เงียบสงบไม่มีใครรบกวน แต่ อะไรครับ ผมจะไปตั้งราคาเอง คุณต้องรับเงินจากผมแค่ราคาที่บอกเมื่อตะกี้คุณจะยอมไหม ผมยังลังเลมองไปทางไอ้จิตไอ้จิตไม่พูดคงคิดในใจว่าตามใจมึง มึงเอากูก็เอา เขาจึงพูดต่อ คุณสองคนนั่งวาดอยู่กับที่ไม่ต้องไปไหนทำหน้าที่วาดอย่างเดียวอาหารการกินช่วยเจ้าของบ้านไปบ้างคนละร้อยต่อเดือนค่าเช่าบ้านไม่ต้องมีที่หลับที่นอนให้อย่างดี เป็นเพื่อนที่เรารักกันมากผมเองก็ไปอยู่ไปนอนที่นั่นอาทิตย์ละสี่ห้าวัน ผมนั่งนิ่งฟังและมองหน้าหมอขายยาเร่อย่างสำรวจตรวจตราเขาพูดภาษากลางและพูดคล่องมาก เขาจะหลอกต้มผมหรือเปล่าและถ้าหลอกต้มผมเขาจะเอาอะไร ในเมื่อในตัวผมแน่จิตก็ไม่มีอะไรที่เป็นสิ่งมีค่าไม่ว่าทรัพย์สินหรือเงินทอง ผมมีมาแค่เสื้อผ้าสามสี่ชุดนอกนั้นเป็นเครื่องมือวาดรูป ตอนหนึ่งเขาพูดว่า ผมรับรองว่าเดือนนี้ผมหางานมาให้คุณวาดได้ไม่ต่ำกว่าห้าสิบรูปว่าแต่คุณวาดทันหรือเปล่าล่ะเดือนละสามสิบรูป หมอขายยาย้ำเร่ย้ำอีก ผมนั่งคำนวณในใจเอาแค่ครึ่งของที่เขาพูดเถอะ สมมุติเดือนหนึ่งวาดได้ยี่สิบห้ารูปก็ตั้ง สองพันห้าร้อย บาทกว่าแล้ว มันมากเหลือเกินเงินในสมัยพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด และถ้าผมพยายามวาดให้ได้สักสามสิบรูปคือวันละรูป เดือนเดียวผมก็เกือบซื้อรถจักรยานยนต์ขนาดห้าสิบซีซีได้หนึ่งคันแล้ว พูดถึงรถจักรยานยนต์ห้าสิบ ถึงห้าสิบห้าสิบห้าซีซีในปีนั้น มีราคาคันละ สามพันห้าร้อย บาทถึง สี่พันห้าร้อย บาท และขนาดใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ราคาไม่ถึงหมื่นบาท ผมจะได้ใช้มอเตอร์ไซค์ออกไปเที่ยวโฆษณาหางานตามบ้านหารูปมาวาดได้สบายถ้ามีรถจักรยานยนต์จะทำให้ภาพลักษณ์ของผมเป็นที่น่าเชื่อถือมากขึ้น ผมนึกถึงพวกที่เรียกตัวเองว่าช่างปีนัง พวกนั้นมารถกระบะบางทีก็รถเก๋งผู้คนจึงเชื่อถือ ผมนั่งวาดฝันไปไกลก่อนจะตอบตกลงหมอขายจาเร่ชื่ออรุณมีบ้านอยู่ในเมืองภูเก็ต นัดให้ผมกับไอ้จิตไปรอขึ้นรถสองแถว ที่เขานั่งมาด้วยเพื่อไปอำเภอท้ายเหมืองที่อยู่อนุสาวรีย์ ที่อนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร ในวันรุ่งขึ้นเวลาแปดโมงเช้า เมื่อผมมายืนรอรถและมองเห็นป้ายข้างรถภูเก็ตท้ายเหมืองเขาจึงโผล่หน้าออกมาโบกมือว่า เขามาแล้วและเราก็นั่งรถมาด้วยกัน จนเขาบอกรถหยุดและลงรถที่บ้านนาเตย เราต่างจ่ายค่ารถของตนเองคนละยี่สิบบาท คนรถเอาจักรยานของเขาลงมาจากหลังคาพร้อมลังยาหนึ่งลังจากนั้นเราก็เดินไปด้วยกันตามถนนสายบางเตยบางทองหรือวัดราชาวาส โดยเขาจูงรถจักรยานผูกลังยาไว้บนตะแกรงท้ายเดินไปประมาณกิโลเมตรกว่าๆก็ตัดลงทุ่งนาเดินไปตามหัวคันนาไปขึ้นที่หมู่บ้านชื่อบ้านยายนิน ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับตอนนี้โปรดรับฟังตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบตอนไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แต่เรื่องราวการต่อสู้ชีวิตของผมยังมีอีกมาก ที่จะนำเสนอต่อไปเรื่อยๆโดยผมจะ นำลงใน Facebook ทุกๆวันตอนบ่ายๆนะครับ แต่วันไหนถ้าไม่ได้ลงก็ จะแจ้งให้ทราบ ใน Facebook ไพบูลย์ พันธ์เมืองพิมพ์ภาษาไทยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับท่านที่ชอบแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อให้คนแก่คนนี้ได้มีงานทำ คือผมกำลังทำหน้าที่ครูภูมิปัญญาไทยสาขาวรรณกรรมนะครับ ขอบคุณครับ